สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้แม่มะลิเรานะคะ มาทานส่วนแบ่งแล้วนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ คะแนนของคุณแม่นะคะ คุณแม่ใจดี คุณพ่อใจบุญทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีวันพ่อย้อนหลังนะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่านด้วยนะคะ ขอสาธุบุญด้วยนะคะ ที่เมตตาช่องเล็กๆนะคะ คุณยายเจ้าคุณกับแม่มะลินะคะ ส่วนแม่มะลิก็ได้มาทานส่วนแบ่งแล้วนะคะ ของเมื่อคืนนี้นะคะ คะแนนของคุณแม่คุณพ่อใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ คุณยายได้ทานอิ่มท้องแล้วนะคะ คุณแม่จ๋า คุณยายนะคะ ทานคำใหญ่ๆโตๆเลยนะคะ คุณยายของเรานะคะ ดูใกล้ๆนะคะ โฉมงามนะคะ อ้าปากกว้างๆนะคะ แม่มะลินะคะ อันนี้แม่มะลินะคะ ไม่ใช่แม่เจ้าคุณเรานะคะ กินผลไม้ส่วนแบ่งเมื่อคืนนี้นะคะ ขอให้บุญกุศลนะคะ นำพาให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ท่านทำกิจการใดๆ ก็ขอให้รุ่งๆเรืองๆนะคะ สาธุ สาธุนะคะ ที่เข้ามาเมตตาช่องเล็กๆ ช่วยให้คุณยายเจ้าคุณกับแม่มะลินะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ แล้วก็ต้นหญ้าอ่อนๆนะคะ เป็นคะแนนที่คุณแม่ท่านเมตตานะคะ ก็ขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญนะคะ ให้กับคุณยายเจ้าคุณกับแม่มะลิด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ยายก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ คุณแม่จ๋าคุณพ่อจ๋า เจอกันคลิปหน้าของทุกเช้าเลยนะคะ ทุกเช้านะคะ คุณยายก็จะมาทานส่วนแบ่งอย่างนี้ทุกวันเลยนะคะ คุณแม่นะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้ท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ ร่ำรวยนะคะ ท่านรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งๆขึ้นเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆจ้า ยายมะลิจะทานต่อนะคะ ยายขอปิดคลิปเลยนะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า